โอ้ยผู้ลงไปประตู
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาลงทงลงทาคือเก่าเลยเด้อค่ะมามื้อนี้มาแต่เช้าแต่เช้าก็หนาวน้ำลมน้ำบัดทีนี้สิพามาหากบ บ่องในห่ม บ่องในห่มบ่องเมื่อวานบ่องมีผักขะแยงคลิปถัดมาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาแต่เช้าเพราะว่าต้องกลับไปใช้สิทธิ์นำมื้อนี้วันเลือกตั้งทั่วประเทศ นี่
แต่ทอง
นี่ติ
แต่ทองปรับหนาวจะเดือก็แช่
หม้องหากบ <laughs> เอ้ยป้าอีหยังนี่
ปลามันบืนมาใส่
โอ้ยตา ใบไม้ ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้สิหมานปานใด ใช้เวลา บ่โดน ไป
เอามาแล้วครับกบสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม นี่
โอ้ย เด้อสิจับเด้อ
ตัวใหญ่ดินี่พี่น้อง
อุ้ย
ตัวงามอยู่พุ่น
อุ้ยเบิ่งเดี๋ยว
ตัวแรกมาแล้วครับกบครับ
ตัวแรกแห่งหมาน
ตัวที่สองครับพี่น้อง
ห้องน้ำ
ตัวที่สองตัวที่สอง นี่ เอาละ
มันติดที่สองแล้ว
ลมแห้งก็ทูมือเลยพี่น้องมือนี้
ลมแล้วก็หนาว
ลมเย็น
เอง พอแล้วพอแล้วพอแล้วกำไดน้ำน้ำ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
กำไดน้ำน้ำ
อยู่ในน้ำเลยครับ
ฮ่า
นี่
มัน ฟ้าเล่นน้ำแต่เช้ามันหนาวมันจังปากบ่ออกพี่น้องเอ้ย ไหนกูมัน โห
เขียดหรือกบ
อันนี้กบ
กบครับกบเอาซีเหรอครับ
นี่ อะไร นี่เขียดอีโมเต็ดลงบนนี้เดี๋ยวสิเห็นบ่
นะ ซีคือหาวะ
สี่
ซีเหรอครับ บ่ร่วมเขียดโม่ได้นี่พี่น้อง
เขียดอีโมนั่น บ่ได้ถ่าย ไม่มีขี้เต่า มันไปทางไหนเนาะ
หลุดไปทั่วทีบแล้ว
แม่น บ่พอ แท้
ได้ยัง
เต้นขึ้นก็แท้
เอา
นี่
น่ะอู้
เขียดอีโม
โตซ้ำกบเลยครับ
แม่น
มือขาเพียงเหลืองหุยๆเลย
เขียดอีโม อย่าปากอย่าปาก
เดี๋ยว หมองเก้าแล้วพี่น้อง
นี่
หมองเก้าหมองโคบเขียดว่างันละ
นี่
ใกล้ๆกันครับนี่เห็นพี่น้องเห็นดากกบบ่
นี่เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด
นี่เห็นบ่
เอา จับเอาเหมือนมันสิโดดว่าแม่นนังดอกพี่น้อง
นี่
ปล่อยไปโดนว่าไรดิ
เขาไงคางกระแท่
โดดย้วยเหรอดิ เอา ห้า
หางหก
หาหกบุเอาหลงอีกแล้ว
โอ้ให้พี่น้อง ให้พี่น้องนับ
ว่าไปทางครับมี FC เพิ่นนับให้อยู่ นับแล้วเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอก สุดยอดมากเลยครับ
อุ้ยนี่นี่
ขอบ อิหยัง
นี่อยู่มึงนี่
หมองเก้าอีกนะ
เห็นดัง
อุ้ย
นี่นี่
คอนกันเลยไหมนั่นไหมพี่น้องหมองเก้าไหม
นี่มองเก้านี่
นั่นหมองเอาบ้างหัน
นี่นี่นี่ดังมัน
นี่ครับนี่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 
นี่ดังมันนี่
เอาจับจับจับ
โอ
อุ้
้
ย
ย หมาน
มาแล้วมาแล้ว ก็บ่ได้คิดว่าสิเอาหลายปานใดดอกครับพี่น้องเพราะว่า รถก็ ขี่มาก็สี่ขาด
สีลวดขาดจักสินบุ
แม่นครับสี่ขาดมันนี่ล้อมันไปบ่ได้เลยก็สิจัง
อุ้ยเอ้า
เอียงอีก
ว้าย
อุ้ย
กำได้คุบ
เอื้อ อุ้ย
อุ้ยสองตัว
ว้า
กันไปกบอุ้ยมากองกันอยู่นี่
นี่ อุ้ย จุ่มเดียว 1 2 3 4ตัว
อุ้ย โอ้ยบ่ลงเขียนอีโมหาโต
ปา ด ปืด
เบิ่งตีเรา อุ้ย
เอา
เช้าไปเช้ามา
ครับผม เอา หลายต่อหลายท่านอาจสิคุ้นเคยกับเสียงนี่ครับเสียงปาดเสียงปืด
จากในติ๊กต็อกจากใน
ครับ
ข่าวไปเต็มๆอยู่
เดี๋ยวนี้เสียงนี่ก็
เสียงบาวีด
กำลังล่องลอยไปใน โลกโซเชียลหลายครับ
โซเชียล
แต่หลายๆท่านเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้ว่าเป็นคลิปเฮา ก็บ่ได้ว่าอิหยังครับก็ น้อยใจนิดๆ
น้อยใจนิดๆ
<laughs> บ่เป็นหยังครับสนับสนุนกันให้น้องๆเขามีรายได้ไป บ่เป็นหยังครับ
ใจอยู่เลยคนต้นฉบับ
ครับ ก็ขอให้น้อยๆขอให้แปะไว้จักหน่อยก็ที่มีมาจากสาวใจพันธุ์พันละจักหน่อยก็ยังดีจังซี่นะก็บ่เป็นหยังครับ สนับสนุนกันพี่น้องเราต้องใจกว้าง ถือว่า อยู่ในอาชีพเดียวกัน ไปลุ้นกันต่อครับ
ห้อยอยู่ห้อยนาง
ห้อยหลายโพดครับเรื่องห้อยนี่
ห้อยนางหลายมันเคลื่อนไปน้ำน้ำบ่ได้บกมันก็หนีไป หนีไปเรื่อยๆ
ปวดหลังก็นั่งเอาล่ะครับพี่น้อง นั่งเอาค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ
คอยตรอดคอยเปิด
ต้องอดทนอีหลีครับหากบนี่ <laughs> อ่อนซ้อนผักขะแยงหลายพี่น้องมันหลายหลาย
หลายหังยังบ่ทันเอาหมู่บ้านเก็บไปกับไปล้างกับไปปลูกน้ำ
แม่น
ล้างตากแห้งไว้
หลาย
ผักขะแยงจังซี่เวลาสิใส่แกงใส่ต้มนี้ ล้างตากแดดไว้ใช้ได้โดน
ตากแห้งไว้ก็หอมคือเก่าครับ
หอม
ถึงเขาจะแห้งแต่กลิ่นเขาก็ยังไม่จางหาย ยังหอมคือเก่าครับตากแห้งไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ
เจริญจ้า
ก่อได้ใหญ่ก่อได้งามก็เก็บเอาล่ะพี่น้อง
หากบบ่หมานมือนี่ก็มาเก็บเอาผักขะแยงนี่ไปไว้ตากแห้งไว้เซ
นี่ พี่มาเอาพี่
ความจริงนี่บ่มีง่ายๆได้พี่น้องนี่ผักขะแยง
และ
หาจนว่า
ทุกมือนี่หลายๆแบบนี้นี่หายาก
บ่มีเพราะว่าเขาฉีดยา
โอ้เป็นปลาเลยเนาะ
นี่
ทางอื่นบ่รู้ครับแต่ว่า ทาง สนมนี่
แทบสิบ่ค่อยมีมีแต่เขาปลูก
แทบสิบ่ค่อยมีเลยครับหันมีก็มีธงหนึงก็มีปลาปลายน้อยๆจุ่มเดียวจังซี่
น้อยๆนี่มาพอนี่อุ้ยเป็นดง
แต่ว่าอันนี้ที่ โอ้ย ใส่รถปิกอัพคันหนึ่งก็บ่หมดพี่น้อง
เนี่ยว่าแต่เสือกับบ่แม่นเสือของจริงเลย นี่
หอม นี่ครับ
นี่
จุ่มใหญ่จุ่มงามพี่น้องลกเอาเลย เอาไปปลูกน้ำ แต่ว่า
ไปล้างตากแห้ง
ปลูกพ่อแล้วล่ะพวกผมก็ได้ อันเกิดขึ้นมานี่ตีกินน้ำก็บ่ทันล่ะ พี่ หลายครับ
เต็ม
เต็มงานหน้าเลยพี่น้องพุ่นขึ้นฮอดคันแท้พุ่นเห็นบ่พุ่น
นี่ 2-3 งาน นี่2-3งานนี่ นี่อาจสิมี2งานนี่เพราะว่า
แม่น
เป็นลูกเขาเขียว
มัน นี่ครับกับงานนี่ เต็มงานหน้าเลยพี่น้อง
เอาไปเบิดใจจ้าไม่กล้า
โอ้ยเอาบ่เบิดดอกเอาส่ำนี้ก็พอแล้ว
ลมค่อยๆพัดมายาม
ขาลายเฮ็ดออก
ฝ่างามอีหลีพี่น้องเป็นคือพายุเลย อุ้ย
ยังคือว่าเป็นแง่
คือบ่ตาท่อง
พ่อคือบ่ จะพักขะแยง
หมานคักแม่นผักขะแยงนี่เนาะ เอาจังได๋ก็เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ซีเรียสครับมื้อนี้มาแบบเสิร์ฟๆซื่อๆ
ก็มา ให้พี่น้องเห็น
ครับ วันเลือกตั้งอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับเด้อไปใช้สิทธิ์กันสุขูสุคนครับท่านใดมีสิทธิ์ก็ไปใช้สิทธิ์ของตัวเอง ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว ได้แล้วถึงน้ำสิหลายก็ได้คือเก่า
โอ้นอนเลี่ยๆน้ำ
นี่ครับ
นี่ เอาเรือแบบนี้อุ้ย
นี่โตพร้อมงามนี่แหละครับ
ดากดำปื้อๆบ่ได้ใส่ครีม
อุ้ยเอา
อิหยังอ่ะ
มึงอีกมึงอีกนี่
นี่
เอา
เลขเด็ดนะ
ครับ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
มันติดมาตอนหา
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเขียดโม่พี่น้อง
ฮ่า ง่มเขียดโม
อู้เขียดโม่มันเป็นตะมันดีเถอะวะ
เออของเรื่องอุยหุย
ขาเหลืองเลยเว้ย ตามมาติดๆพี่น้อง
น้ำน้ำได้นี่พี่น้อง
ตามมาติดๆเลยตามมาติดๆเลย
นี
อู้
่ อุ้ยถองลายอับอาย
อันนี้ไล่กาจ๋าเลยเอามึงเอามันนี่พี่น้อง
ลายปกเก๋เลยวะ
อู้ตัวนี้คือไล่คักไล่เนี่ยคักเตี่ย
เนาะ เออ นี่ไปละพักขะแยงก็ได้หลาย
อันสิเอาอีหลีนี่
มันเห็นบ่นี่
เห็น
เจ้าบ่เห็นหน้ากล่องเลย
บ่เห็นจังได
มา
หุย
น้ำหนามได้นี่
มื้อนี้ว่าสิบ่หมานปานนี้ดิพี่น้องอู
เบิ ง
้
อู
อู้้
ฮ่า
อู้ ปาดบ่คาดคิดว่า
คอยแบบว่า นี่เฮ็ดจังสีเพื่องจังสีมันก็สิลอยพลิดออกมาจังซี่
ครับ บ่ได้คาดคิดว่าสิได้ปานนี้ดิพี่น้องมื้อนี้ เอา
มัน
ใส่กระชังไว้
ไม่
อุ้ย
ว้า
ว้า อุ้ย
หมานอยู่
หมานเลยล่ะครับบ่แม่นว่าหมานอยู่ล่ะหมานคักๆเลยล่ะนี่มื้อนี้
หมานอยู่
ว่าสิมาเลาะหาพ่อให้หายคิดถึงกันน่ะนะพี่น้อง
ว่าสิบ่อันนี้เลยก็บ่ได้
ครับ
เพราะว่าก็จังว่านั่นแหละ
มื้อนี้คาดการณ์ว่าชนะตากับยายแน่นอนครับ เพราะว่าสองมื้อที่ผ่านมานั่นเพิ่นชนะ มื้อนี้ชนะแน่นอน ชนะขาดร้อยเลยพี่น้อง <laughs>
มา นี่ นี่
รัวๆเลยครับเอาไปเอามาแล้ว
นี่ นี
อู้ตัวนี้ก็งามคือกัน้พี่น้อง
่ เฮ ย ยอด
สุดๆเลยครับ
กบนอนน้ำ
<laughs> บ่
ไม่ ใช่กบไง ของเปิด
นี่แหละครับพันน้ำร้ายกับแบบนี้แหละพี่น้อง
โอ้ยข้าวไปจังสิอันนี้มันก็ลอยออกมามันก็เห็นดังมัน
เห็นหอดตัว
เนียน เปิดไป เปิดแล้ว ต้องย่อมเล็บดำยังวะ
ท่านบ่เนาะท่านบ่เนาะท่านบ่เนาะลงน้ำเลิกพี่น้อง
ลงเลยอันนี้
บ่ได้ดอกเฮ้ย ปล่อย ลอยน้ำบกพุ่นล่ะครับอีกโอ้งานนี้อีกโดนอยู่ คาดการณ์ว่า3 มื้อ 4 มื้อพุ่นล่ะ นะก็คือดอกมันลงลึกแล้ว บางท่านเพิ่นอาจสิถามว่าเป็นหยังว่าวีดคือบ่เคลียร์น้ำสาวเจยแน่ ก็เคลียร์ครับเพราะถ้าสาวเจยได้ผมก็มาถ่ายนี่ล่ะพี่น้อง
เคลียร์อยู่
ก็เคลียร์น้ำกันนี่ล่ะเวลาบ่ทันได้เห็นกบก็เคลียร์ไปน้ำกัน เพราะถ้าเห็นแล้วผมก็มาถ่าย
มาอีกแล้ว น้ำ
ผมก็จักสิบรรยายไปจังไดล่ะพี่น้องข้าวเดียวก็ได้จับข้าวเดียวก็ได้จับ บ่สองตัวอีกติ
บ่จากมันอยู่น้ำแข็ง
นี่มองนี่มึงกันนะ สุดๆเลยครับกบนานี่หาไปนี่หาไปแต่ละเทื่อแต่ละปีนี่บ่ได้ขายครับพี่น้อง หาไปเก็บไว้เรื่อยๆบ่ได้ขายคือเห็ดครับ
บ่
ขายก็บ่ฮู้ว่าสิขายจังไดจังซี่นะก็เลยเก็บไว้ถ้ากินดีกว่าจังซี่ครับ
เสียดายความเจ็บแอวของเจ้าของ
แม่นครับมันเมื่อยกว่าหาเห็ด นะ อดใจบ่อยู่อีกแล้ว
ก็งมกบมันก็อยู่ต่อหน้ากบไปติด
เด็ดเอาเด็ดเอา อันนี้เอาไปกินซะ
ต้องปลูกก็จักสิปลูกอันนี้
ปลูกเรื่องปลูกพอแล้วล่ะพี่น้องนอกจากสิซื้อ กระถางซื้อกะละมังมา
กระถาง ปลูก
ปลูกอีก จะปลูกไว้หลายๆก็ดีคือกันนี่แหละยามหน้ามันบ่มีผ้ใดอยากกินก็จั่งไปเอา
ตาโดยแล้วว่าเอามา ตาโดยูเอามาแน่สิปลูกแล้วว่ะ จะไปเห็นเราปลูก
แม่น
ปลูกเกิดบ่น้อพ่อใหญ่มือบ่ดอนี่ นี่กำลังออกดอก
ปลูกไว้หลายๆก็ดีคือกันล่ะพี่น้องยามบ่มีก็ให้พี่น้องเพิ่นไปเก็บเอา ดีกว่าให้เพิ่นไปซื้อจั่งซี้นะ
โอ้ย
แบ่งปันกัน หาได้ถือเลขนำเพิ่น
จากเก็บผักกระแยงมาเปิดหน่อยๆ
เก็บผักกะแยงแล้วมันนั่นแม่พี่น้องอยู่มุมกันแท้นั่นแม่ว่าหั่นแม่
มาเร็วๆจะเหยียบเด้อบอกนั้นย่าง
อุ้ย ผมก็กำลังสิย่างอ้อมไปอันเมืองอยู่อีกฝั่งหนึ่งซั่นเด้
นี่นี่นี่
ปาด
กบน้ำน้ำ
เว้าแล้วหมานก็มื้อวานพุ่นเด้นี่
กบงมน้ำน้ำ
<laughs> น้ำเลิกๆก็ได้นะพี่น้อง
น้ำ
คิดมึงเอาโลดหมานส่ำใดซั่นน่ะ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดเอา
นี่
โอ้ยมาเด้อป้าดาบ้านทุ่ง อำเภอจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
นะ ไม่ได้อยู่สารคามติ
โอ้ยป้าดาเราอยู่สุวรรณ อำเภอสุวรรณภูมิ
มาเด้อยายน้องผู้มาเจ็บแอว
มา พูนล่ะพี่น้องคุณยายก็ได้ กับตาท่อง
แต่ทองเราหนาวเราเลยบ่ลงน้ำ
อยู่คนละงานอันนี้พวกผมลงมางานใต้ ตาท่องก็อยู่งานของหมู่บ้านนี่แหละครับ
เห็นบ่เปิดน้ำน้ำเปิดเครื่องน้ำหนาวจังสิมันก็สิคอยชุดไปจังสิ
น้ำบ่แม่นตื้นๆเด้นี่พี่น้อง
เฮาก็นี่ งุ่มอันนี้เลยนี่ น้ำบ่แม่นตื้นๆอีหลี
เอาขึ้นมา นี
นี่
่
อู้หมานหมานหมานพี่น้องหมาน
ปาดเบิด
ว่าแต่สิบ่หมาน
คำสิเว้าเลย
นี่คอยเฮ็ดไปจังสิ มันก็สิเลียดออกจังสิเฮาก็คูบเลย
เอา
กำเลย
ข้าน้อยขอคารวะท่านจอมยุทธกบ
แน่นอนอยู่แล้ว
เห็ด
กบผิด <laughs> เห็ดกบ หมานคือเก่า
ขึ้นมา
มาพี่น้อง
ได้อยู่ทุกมือพี่น้อง แมงดาครับ
ยอด
หลุดมือที่เฮ้ยตัวนี้ จนน้ำขุ่น
โอ้จะน้ำคุณ
แม่น
รุดตกไปทางใดอยู่
บางโตก็ได้บางโตก็พลาดครับบ่เป็นหยัง มีน้ำหลายอยู่ ได้แน่บางโตก็ได้บางโตก็บ่ได้เป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้วครับ
มาเถามา มาเถามามาเถามา
เจออีกแล้วครับ
นี่ โอ
อุ้ยมื้อแลงผมสิเฮ็ดอิหยังกินนั่นอ้างพี่น้องเนาะนี่เนาะ
้ย หนึ่ง
หนึ่งมันบ่มีผักกาดกอง
ผักกาดกอง
ครับ
เดี๋ยวขึ้นก่อนอยู่บังใด
จะๆเลยพี่น้องตัวนี้
นอนน้ำเลยจังสิ
จะๆเลยครับจะๆเลย
นี่
อุ้ย
ย่างค่อยๆย่างค่อยๆย่าง
อย่าโดดเด้อผมพยายามคอยสุดๆแล้ว
โอ้ยเห็นหุงบ่บัดนี้
เห็นบ่น้อพี่น้องเห็นบ่
บ่เพราะว่ามึกเจ้าของบังแดด
น้ำมันสะท้อน
บังแดดนี่นี่ นี่
อ๋อจับ อันตราย
นี่
ปล่อยไปโดนบ่ได้ดอกครับพี่น้อง
แม่น นอนน้ำ
อู้ตัวตรงตัวตรงครับตัวนี้
ยอดสุดยอดมา
เป็นจังไดคือตกไปไกลเถอะเฮ้ย
โอ้ยมันเต้นมาโด่งโยง
กดกล้องบ่ทันแล้วผู้หนึงก็เคลียร์อยู่คือว่าสิ
นี่
หันกล้องมาได้บ่
เต้นนัวนัวอยู่ เต้นนัวท่าท้ายมืออยู่
นะ อยู่ใต้เฟืองหั่นล่ะ
อุ้ย
โอ้ยยายเลยกับตาท้องกับคุ้มเอากบอยู่พุ่น
อุ้ย คือ
<laughs> บอกคือกับปล่อยบ่เป็นหยัง
มา ตัวใหม่ ตัวนั้นบ่เป็นหยัง แต่ตัวใหม่หูสึกว่าสิใหญ่เด้อเฮ้ย นี่
นะ
เออ นี่
เออ
นี่
ตัวตรงอยู่ครับตัวนี้
นี่โอ้ยสุดยอดรัวๆเลยค่ะ
เอา สงสัยก็สิหนึ่งให้พี่น้องได้
อยาก
น้ำลายแตกพากพากน้ำกันล่ะพี่น้อง
เฉพาะคนกินเป็นคนไหนเพิ่นก็กินบ่เป็น
เนาะ โอ้ย
โอ้ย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  นี่
จ๊ะเอ๋
นี่
โอ้ตัวนี้ตัวพ่อปนครับ ได้อีกแล้วครับ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าขันหากบกับกบ
นี่ขั้นกบของแท้
อ๋อขันหาน้ำน้ำ
โอ้
ขันหาน้ำน้ำพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้ย หญ้ากระได
เยเลิศ อู้นบ่สนใจสับ
บ่ได้ยินดอก
ยายเลิศ8 โลแล้ว
<laughs> โยกยักน้อยกันนะ
นี่เบิ่งต
จุ่มน้ำจุ่มน้ำ
ี
อุ้ย โลหนึ่งแล้วล่ะครับ
ยายเลิศจ้า
โลหนึ่งแต่ว่าหันตากแห้งนี่ก็สิเหลือ <laughs> 2 ขีด
นี่ดีเกลียวพี่น้องมันมันรัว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 ฟ้าวเลยแหละข่อย
จักสิว่าจังใดเนาะหมานคักหมานแหน่
ฟ้าวเลยแหละข่อย
เห็นบ่ เห็นบ่
มองมันทางมาทางนี้
มันทางดึกมาทางพี่ตัว
ไปทำ เบื้อง
ลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่
อุ้ย อุ้ย ต้นไปเรื่อยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ได้บ่ได้แล้วอู้ตัวใหญ่น้ำพี่น้อง
ว้า
<laughs> โอ้ย
อุ้ย นี่พี่น้องนอนอยู่น้ำน้ำ
จับขึ้นมาจับขึ้นมา
นี
น่ี่
ชัยโยหูหิว มัน สิพ่อแล้ว อุ้ย
หนักตึงตึงเลยเหรอพี่น้อง
เขาเศร้าบ่ทันได้กินสิเมื่อเฮือนแล้วนี่
<laughs>
พ่อแล้ว
ฮะ
หันมาเห็นครูมันนี่ นี่ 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 อุ้ย นี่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 
โอ้ย
อาจจะว่าคอยได้หยัง
ไอ้ป้าเขาหน่อยเฮ้ยกบ
แล้วถ่ายท่าอีกทีนึงกบ
นี่ครับ ตาเราอยู่บ้านนี่
มาเบิ่ง
เอาไปลุ้นกันพี่น้องว่าสาวเจ้ยได้อีหยัง
ยกให้เราเบิ่ง มา นี่กลับไปกลับมาเด้อตาเด้อ
เออรุดมือไหน
นี่ นี
กบครับส่รุปแล้วเป็นกบครับพี่น้อง
ฮ่า แล้วว่าปลากอหน่อยคือกบโอ้ยเล่นบักไทยสองอย่าง
<laughs>
<laughs> ปลากอตาเราบอกมันบืด เอา
ใหม่ๆเลยเหรอพี่น้อง
ทอดไปทอด
ว่ามันมีบ่ งุ้มปลาขอนนำครับพี่น้อง
ไปด้วย เขาจุงเนาะ เออ แต่ของงับเลย
หมดละมั้งเอ้ย
แหลกเด็ดดิ โอ้ยหิวข้าวแล้ว
เป็นจังไดคือบ่ นะผักกะแยงไหนคือเต็มกับคู่ปานนั้น จังไดจังว่าบ่หมานหมานผักกะแยงปานนั้นล่ะวะ
เป็นจังไดเห็นตะคุ่มตะคุ่มกันอยู่
เป็นจังไดคือย่างเป็นคือยังสิหมดแฮงแต่ตาทอง
หมดแห้งแล้วเด้อจ้า สู้เยี่ยมเลยจ้า
นะ
เขาย่านทับต้ม พอแล้วค่ะพี่น้องพอได้กินได้อยากล่ะนี่สรุป กะหมานสุดๆปลาขอนก็ได้ นี่ของตาทอง ของตาทอง
<laughs> มื้อนี้ตาทองแพ้
ตาทองมาหาลงน้ำมื้อนี้
มื้อนี้ตาทองแพ้
ตาทอง
สาวเจ้ยด้วยจ้า
จำนี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าอยู่เฮือนลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับกลับไปเลือกตั้งก่อนอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
มื้อนี้วันที่28จ้า
เลือกคนที่รักกาเบอร์คนที่ชอบครับผมไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า